หากประเทศจีนมีคำกล่าวว่าอย่าคิดทำการใหญ่หากยังไม่ได้อ่านสามก๊ก ในญี่ปุ่นเองก็มีคำกล่าวทำนองเดียวกัน นั่นก็คืออย่าคิดทำการใหญ่ถ้ายังไม่ได้อ่านคัมภีร์ห้าห่วง ผู้ที่ได้เคยอ่านเรื่องราวของมิยาโมโตะ มูซาชิ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการ์ตูน นิยาย หรือจากภาพยนตร์ ก็มักจะได้หลักการและแง่คิดดีๆมากมายจากซามูไรผู้นี้ เพราะเรื่องราวของมูซาชินั้นเต็มไปด้วยปรัชญา เรื่องของจิตใจ รวมถึงหลักการดำเนินชีวิต มูซาชินั้นได้ผ่านการต่อสู้ทั้งตนเอง และการต่อสู้กับผู้อื่น หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องราวของสุดยอดซามูไรผู้นี้ เราสามารถหยิบจับเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง เนื้อหาของคัมภีร์ห้าห่วงเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการปกครอง หรือการบริหารโดยตรง แต่จะเป็นการเปรียบเปรยทุกสิ่งเอาไว้กับวิชาดาบ ดังเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ หนึ่ง ความสำเร็จนั้นไม่มีทางลัด จงอย่ารีบร้อน เพียงแค่อ่านให้รู้นั้นง่าย แต่จะเข้าใจได้นั้นต้องเกิดขึ้นจากการฝึกฝน มิยาโมโตะ มุซาชิ ฝึกฝนตัวเองทุกวันไม่เคยขาด ด้วยการเรียนรู้และการฝึกฝน จึงทำให้เขานั้นเกิดความเชี่ยวชาญและความแข็งแกร่ง ความเชี่ยวชาญก่อให้เกิดฝีมือ ความแข็งแกร่งก่อให้เกิดความมั่นใจ ความมั่นใจที่จะรับมือกับอุปสรรคและความทุกข์ยาก เมื่อมีความมั่นใจแล้ว จิตใจก็จะไม่วอกแวกโลเล ไม่ว่าตรงหน้าคู่ต่อสู้หรืออุปสรรคนั้นจะเก่งกาจหรือหนักหนาเพียงใดก็ตาม สอง สายตาที่มองเห็นนั้นเข้มแข็ง สายตาที่มองดูนั้นอ่อนแอ การมองเห็นไม้ใหญ่ได้อย่างชัดเจนนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การสังเกตเห็นใบไม้ทุกใบบนต้นไม้นั้นเป็นเรื่องยาก การใส่ใจในทุกรายละเอียดคือสิ่งสำคัญในทุกสาขาวิชา เมื่อใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็จะเห็นถึงข้อบกพร่องเล็กน้อยที่ส่งผลเสียอย่างมหาศาล ด้วยการมองเห็นในลักษณะนี้ทำให้เกิดการวิเคราะห์ ด้วยความสามารถในการมองเห็นในสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น จึงทำให้ตัวเองนั้นก้าวเหนือกว่าผู้อื่น หนึ่งถึงสอง ก้าวอยู่เสมอ สาม วางใจไว้ณจุดเดียว จงวางใจไว้ณที่เดียวไม่วอกแวก ไม่ไขว้เขว เหมือนดังกระจกเลนส์ที่จะก่อเกิดความร้อนได้จากการรวมแสงไว้ที่จุดเดียว ไม่ว่าจะทำสิ่งใด หากขาดการจดจ่อ สิ่งนั้นก็จะไม่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สี่ จงเป็นดั่งน้ำ ผันแปรไปตามรูปแบบของภาชนะ เป็นได้ทั้งหยดน้ำหรือแม้แต่ท้องทะเล น้ำสามารถปรับรูปแบบไปตามภาชนะ น้ำอยู่ในแก้ว หรือน้ำในทะเล ก็คือน้ำเช่นเดียวกัน เพียงแต่มันปรับตัวไปตามสภาพของภาชนะ น้ำยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบ เป็นได้ทั้งของแข็งและของเหลว น้ำสามารถให้ชีวิตและทำลายชีวิต ใจคนเรานั้นควรเป็นดั่งน้ำที่ปรับเปลี่ยนแปรสภาพได้ตามทุกสถานการณ์ ห้า หากวิธีการแรกไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีเหตุผลใดๆ ที่จะโจมตีเขาอีกครั้งด้วยวิธีการเดิม หลักการนี้ของมูซาชิคล้ายกับหลักการของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เขากล่าวเอาไว้ว่า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดแบบเดิม ทำแบบเดิม แล้วหวังให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนแปลง อย่าใช้วิธีการเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าหากว่าวิธีการนั้นไม่ได้ผล และวิธีการที่เคยทำสำเร็จแล้วในครั้งแรก ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเสมอไป เมื่อไม่เกิดผลลัพธ์ก็จงปรับเปลี่ยนวิธีการ เพราะการยึดติดกับความเคยชินและความสำเร็จเดิมๆนั้น คือสิ่งที่อันตรายที่สุด หรือที่เราเรียกกันว่ากับดักแห่งความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นของความลึกล้ำที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์ห้าห่วงเล่มนี้